สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ มาตัดลูกฝรั่งหงเป่าซือนะครับ วันนี้ตัดลูกฝรั่งหงเป่าซือส่ง ให้ลูกค้า เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นสุดท้าย ของฤดูกาลผลผลิตปีนี้นะครับแล้วก็ ผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่สั่ง ฝรั่งจากสวนผม Samart Jukunthod นะครับ ถึงสวนจะ ไม่ ใหญ่นะครับแต่ผมก็เน้นคุณภาพนิดนึงนะครับเน้นคุณภาพ ปลอดภัยจะไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ผมจะใช้วิธี ธรรมชาติจัดการธรรมชาตินะครับ และ ปุ๋ย ก็จะใช้เฉพาะปุ๋ยคอกนะครับ วันนี้ผม Samart Jukunthod ก็เลยจะมา ตัดฝรั่ง ให้ท่านผู้ชมชมนะครับว่าตัด ลูกแบบไหน ลูกขนาดไหน ฝรั่งเรา จะอร่อยหรือ มีสองอย่างครับหนึ่งลูกค้าชอบแบบกรอบสอง ลูกค้าชอบแบบ สุกครับ ส่วนมากลูกค้าผมก็จะ ชอบแบบกรอบมากกว่าครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธี ดูผลฝรั่งนะครับ ว่าแบบไหนกรอบแบบไหนสุกนะครับ และ ก็จะตัด ลูกฝรั่ง พร้อมๆกันนะครับ เพื่อไปส่งให้ลูกค้านะครับ ท่านผู้ชมครับลูกฝรั่งหงเป่าซือ ดีดฟังนิดนึงนะครับดีดฟังลูกเขาว่ามีเสียงแบบไหน ถ้าอย่างนี้ก็ จะกรอบนะครับ อย่างนี้กรอบครับ ส่วนลูกนี้ผิวไม่ค่อยสวยนะครับ ลูกนี้ก็ เหลือง อย่างนี้เริ่มจะสุกแล้วครับ ครับ เริ่มจะสุกแล้วครับ อย่างนี้กรอบ อย่างนี้อร่อยนะครับ ส่วนด้านบน ส่วนด้านบน นี่ก็ เห็นหรือเปล่าครับ กล้องก็จะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเมฆก็เยอะ นี่เหลือง เริ่มจะสุกครับ นี่กิ่งล่างๆหน่อยนะครับ กิ่ง ต่ำนิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้บางคนก็ชอบนะครับ ผิวอาจจะ เริ่มจะเหลือง อย่างนี้ ลูกค้าบางคนก็ชอบแบบนี้นะครับ ผมจะตัดไปสามไซส์ครับ แบบ สุกนิดนึง แล้วก็แบบ กรอบ แล้วก็แบบ เขียว ถ้าแบบเขียวก็ จะออกเฟื่อนๆนะครับ ลูกค้าผม ที่เขาสั่ง บางคนสั่งแบบเขียว ผมก็จะตัดแบบเขียวไปให้นะครับ แล้วแต่ บางคนจะชอบแบบไหนนะครับ ผิวก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ รุ่นนี้ผมจะห่อแบบ ถุงขุ่นอย่างเดียวนะครับ ถุงขุ่น กันแสง ยู วี ผมจะไม่ใช้โฟมตะข่าย ผมทดลองนะครับ ผมทดลองดูว่าผิวจะสวยหรือไม่สวย สุดท้ายก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ รุ่นต่อไป ผมก็จะใช้โฟมตะข่าย ห่อแล้วก็ ถุงขุ่น อีกครั้งนะครับ ผมจะไม่ใช้ถุงใสนะครับ ผมจะใช้ถุงขุ่นอย่างเดียวต่อไปนะครับ ใช้โฟมตะข่ายแล้วก็ถุงขุ่น ต้น ต้นทุนก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ต้นทุนเพิ่มนิดหน่อยสำหรับ ถุงขุ่นสำหรับห่อฝรั่ง ท่านผู้ชมครับ วิธีตัดก็ ตัดตรงนี้เลยครับ กิ่งนี้นะครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ พอตัดผลแล้วเราก็ตัด เหมือนตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ แบบนี้ครับ ตัดไปเลยครับ พอปล่อยไว้ก็ไม่มีประโยชน์ให้ก็แตกใหม่ครับ เอาละครับ เท่านี้นะครับ ก็ ตัดแบบนี้ก็เหมือนตัดแต่งกิ่งไปโดยตรงนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตัดลูกฝรั่งได้แล้วนะครับ หนึ่งเข่งนะครับ เข่งนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลนะครับ สิบกว่าโลผมก็จะไปส่งลูกค้าแล้วนะครับ และอีกอย่างนึงครับ ผมขออภัยนะครับ สำหรับราคาก็ผมจะไม่บอกราคานะครับ ฝรั่งหงเปาซือก็หลักร้อยขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงใน YouTube สำหรับวันนี้ผม Samart Jukunthod สวัสดีครับ